สวัสดีครับลูกค้าของบริษัท ENRICH FOGGER ประเทศไทยจำกัดทุกท่านนะครับวันนี้นะครับผมจะมาแนะนำเครื่องพ่นละอองฝอย ULV สำหรับกำจัดเชื้อโรคเชื้อไวรัสรวมเชื้อโควิด -19 นะครับยี่ห้อ SESHINFOG นะครับรุ่น 20 EU นะครับหรือว่าชื่อ SS20EU นะครับครับเครื่องตัวนี้นะครับก็เป็นเครื่องที่นำเข้าจากประเทศเกาหลีนะครับเครื่องตัวนี้นะครับเป็นเครื่องที่มีขนาดไมครอนต่ำกว่า 30 ไมครอนนะครับซึ่งเป็นขนาดที่องค์การอนามัยโลกหรือว่า WHO รองรับในการพ่นฆ่าเชื้อโรคนะครับเพราะว่าเชื้อโรคเนี่ยจะลอยอยู่ในอากาศนะครับและเครื่องตัวนี้นะครับจะทำการพ่นน้ำยาเพื่อกำจัดเชื้อโรคที่ลอยอยู่ในอากาศนะครับโดยต้องมีขนาดไมครอนที่ต่ำกว่า 30 ไมครอนนะครับถึงจะสามารถกำจัดเชื้อโรคในอากาศรวมถึงเชื้อโควิด -19 ได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับครับเดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำงานและรายละเอียดของตัวเครื่องนี้เลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูวิธีการใช้งานเครื่องพ่นละอองฝอย SS20EU กันนะครับเครื่องตัวนี้นะครับเป็นเครื่องพ่นละอองฝอยชนิดไฟฟ้าครับทำการเสียบปลั๊กอันนี้ก็จะเป็นปลั๊กนะครับวิธีการใช้งานนะครับเราก็ทำการเสียบปลั๊กตรงนี้ก็จะเป็นแท้งผสมน้ำยาฆ่าเชื้อโรคนะครับมีขนาดความจุอยู่ที่ 6 ลิตรด้วยกันครับแล้วก็แท้งตัวนี้ครับเป็นแท้งที่ออกแบบมาเพื่อทนต่อการกัดกร่อนของสารเคมีนะครับตัวเครื่องก็มีความแข็งแรงทนทานนะครับสามารถพ่นได้หลายชั่วโมงนะครับวิธีการใช้งานเราก็จะเติมวิธีการใช้งานเครื่องพ่นละอองฝอยรุ่น SS20EU นะครับอย่างแรกเลยนะครับเราจะทำการเสียบปลั๊กครับขั้นต่อไปเราจะทำการผสมน้ำยาฆ่าเชื้อโรคลงไปในถังนี้ครับวิธีการเปิดเครื่องเราก็จะทำการดันสวิตช์วิธีการเปิดเครื่องนะครับเราจะทำการดันสวิตช์ไปอีกฝั่งหนึ่งนะครับเครื่องก็จะเปิดนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นการปรับขนาดละอองฝอยของตัวเครื่องนะครับหมุนซ้ายหมุนขวาเพื่อปรับขนาดของละอองฝอยให้เล็กหรือใหญ่นะครับ ดันสวิตช์กลับมาเครื่องก็จะทำการปิดนะครับ สรุปเครื่องพ่นละอองฝอย ULV รุ่น SS20EU นะครับ เครื่องนี้ก็เป็นเครื่องที่มีประสิทธิภาพในการพ่นฆ่าเชื้อไวรัสเชื้อโรครวมถึงเชื้อโควิด -19 นะครับ โดยวิธีการทำงานของเครื่องตัวนี้นะครับ จะเป็นการพ่นน้ำยาฆ่าเชื้อโรคไปในอากาศนะครับ เพื่อทำการฆ่าเชื้อโรคที่ลอยอยู่ในอากาศนะครับ เพราะว่าเชื้อโรคต่างๆเนี่ยมันจะล่องลอยอยู่ในอากาศ เครื่องตัวนี้ครับก็จะเป็นเครื่องที่พ่น เพื่อทำลายเชื้อที่ลอยอยู่ในอากาศได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับครับสำหรับเครื่องตัวนี้ครับบริษัท ENRICH FOGGER ประเทศไทยจำกัดเราเป็นผู้นำเข้าและตัวแทนจำหน่ายเครื่องพ่นละอองฝอยรุ่น SS20EU จากประเทศเกาหลีนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจสั่งซื้อ หรือว่าอยากเห็นการสาธิตการใช้งานก็สามารถโทรมาสอบถามหรือสั่งซื้อได้ที่บริษัท ENRICH FOGGER ประเทศไทยจำกัดนะครับเบอร์โทร 024397289 Line @enrichfogger นะครับเว็บไซต์ enrichfogger.com นะครับวันนี้ผมขอขอบคุณลูกค้าทุกท่านมากเลยนะครับสวัสดีครับ